โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนหลักสูตรการทำผ้ามัดย้อม โดยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับเขตประเวศ จัดที่ชุมชนเปรมฤทัยล็อก สิบเจ็ด แขวงดอกไม้เขตประเวศ โดยท่านอาจารย์ดารุณีคำแย้ม มาเป็นวิทยากรให้ความรู้ค่ะ วิทยากรก็ได้อธิบายถึงการทำผ้ามัดย้อมที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์
เราสอนล้างก่อนเลย ข้อสำคัญตรงนี้เลย การล้างผ้า
ท่านวิทยากรเน้นว่าการล้างผ้าเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญที่จะทำให้ชิ้นงานออกมาสวยงามก็คือเทคนิคการมัดผ้า การพับจีบ การทำให้เกิดร่องรอยต่างๆ มัดผ้าเรียบร้อยแล้วก็มาย้อมสีตามจินตนาการ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะว่าใครจะชอบสีโทนร้อนหรือสีโทนเย็น หรือจะเป็นแบบไร้ขีดจำกัดก็ได้ ผลงานก็ออกมาสวยงามอย่างที่เห็นค่ะ
แตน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  ว้าว
เมื่อได้เห็นผลงานก็ชื่นใจ ได้ชิ้นงานแล้วก็เอามาเดินแบบโชว์ซะหน่อย เดินไปยิ้มไป แต่ละคนมีความสุขกับชิ้นงานของตัวเองมากๆ
เยี่ยมค่ะสาวเปรี้ยว เย้นี่อ้าวอีกคน นี่ อ่าทั้งสามชิ้นหน่อย ตัวนี้หลายชิ้นกี่ตัวนะคะดูสิดูสิคะกี่ตัวโชว์ตัวที่หนึ่งอ่ะตัวที่สองนะคะ แล้วตัวที่สามหมุนตัวที่สามว้าว อันนี้ก็ห้าชิ้น
สวยมาก
หมุนค่ะ หมุนค่ะโชว์กางเกงหน่อย อ๋อกางเกงสวยมาก ว้าว วันนี้ยกให้เป็นที่หนึ่งเลย ดูที่ดูท่าลีลานะคะ ลีลานางแบบเก่าค่ะ นะคะ
โอ้โฮ
อ่า อ่าใส่ก้นดิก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 อ่าแ
ประเมินจากชิ้นงานแล้ว ทุกคนมีความรู้ความเข้าใจในการทำผ้ามัดย้อม และยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วย
นี้สวยมากเลยอ่ะ เป็นหน้าอะไรก็ไม่รู้
ถนนข้าวสารค่ะ พร้อมค่ะ ดีใจมากเลยค่ะ ดีใจมากค่ะ ได้มาเรียนรู้ที่นี่
เห็นรอยยิ้มแล้วก็ชื่นใจพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้านะคะ